เธอคือใครกันแน่ ทำไมซีอีโอที่ปลอมตัวมา ถึงหยุดมองเธอไม่ได้ และความลับที่เขาซ่อนอยู่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอทั้งชีวิตเขาลืมตาตื่นขึ้นมาก่อนเวลา กลิ่นกาแฟอ่อนลอยมาแตะปลายจมูก แสงเช้าสีทองลอดผ่านกระจกบานใหญ่ หัวใจของเขาเต้นช้าลงเหมือนเตรียมรับบทใหม่ ชายหนุ่มในชุดสูทราคาแพงยืนมองเงาของตัวเอง วันนี้เขาต้องซ่อนตัว วันนี้เขาต้องเป็นเพียงเด็กฝึกงานคนหนึ่ง ไม่ใช่ซีอีโอของบริษัทพันล้าน เมื่อเขาก้าวเข้าออฟฟิศ อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศปะทะผิวหน้า กลิ่นกระดาษใหม่และเสียงแป้นพิมพ์ดังสลับกัน ทุกสายตามองผ่านเขาไปเหมือนเขาไม่มีตัวตน พนักงานหลายคนยิ้มเพียงครึ่งปาก บางโต๊ะเต็มไปด้วยกองงานที่ไม่เคยขยับ บางคนซุบซิบกันเบาๆจนเขาได้ยินความไม่จริงใจชัดเจน บรรยากาศออฟฟิศเหมือนเมืองลวงตา จนกระทั่งเขาเห็นเธอ หญิงสาวตัวเล็กที่ก้มหน้าจัดเอกสารอย่างตั้งใจ กลิ่นสบู่อ่อนจากเธอลอยมาแตะปลายจมูกเขา เสียงลมหายใจของเธอสม่ำเสมอและมั่นคง เธอไม่รู้ว่าเขาแอบเฝ้าดู เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ทุกการกระทำของเธอจริงใจ เหมือนแสงเทียนเล็กที่ส่องสว่างในห้องมืด ระหว่างที่เขาเดินเข้าไปใกล้โต๊ะของเธอ พื้นกระเบื้องเย็นเฉียบส่งเสียงสะท้อนก้อง มือของเขาเริ่มชื้นเหงื่อ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตากลมของเธอใสจนเขาแทบหายใจติดขัด เสียงเธอเอ่ยเบาๆว่าเธอยินดีช่วยเด็กฝึกงานทุกคน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเธอกำลังพูดกับประธานบริษัทตัวจริง ขณะที่เธอเดินนำเขาไปยังห้องเก็บเอกสาร ทางเดินแคบลงเรื่อยๆ แสงไฟส่องกระพริบเหมือนเตือนลางร้าย ผนังเย็นจนเขารู้สึกขนลุกเล็กน้อย เมื่อประตูห้องเก็บเอกสารปิดลง เสียงหวีดสูงแผ่วเบาออกมาจากปลายห้องมืด กลิ่นฝุ่นคละคลุ้งจนจมูกเขาแสบ เธอหยุดนิ่งเหมือนรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เขาไม่เห็น เขากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอ เพราะทันใดนั้น บางสิ่งขยับอยู่ในเงาลึกด้านหลังตู้เหล็กเก่า และเธอหันมามองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปในเสี้ยววินาทีเขารู้สึกได้ทันทีว่าลมหายใจของเธอสั่นไหว ไม่เหมือนตอนที่เธออยู่ในออฟฟิศด้านนอก ความเงียบในห้องเก็บเอกสารถูกกดทับจนเหมือนมีน้ำหนัก หัวใจของเขาเต้นชิดกระดูกอกทุกจังหวะ เธอเอื้อมมือมาจับแขนเสื้อเขาเบาๆ ปลายนิ้วของเธอเย็นจนเขาสะดุ้ง เธอขยับตัวเข้ามาใกล้ เสียงลมหายใจของเธอร้อนวูบขึ้นมาใต้ใบหูเขา เธอเอ่ยเสียงแผ่วว่าให้เขาอย่าขยับ ดวงตาของเธอจ้องไปทางเงามืดหลังตู้เหล็ก เหมือนเห็นบางสิ่งที่เขายังไม่ทันรับรู้ อากาศในห้องเหมือนหยุดไหลเวียน เขาเหลือบตามองตามสายตาเธอ เสี้ยววินาทีหนึ่ง เขาเห็นเงาร่างบางอย่างไหวเหมือนกวัดแกว่ง เสียงครืดเบาๆขูดไปกับพื้นปูน เขากลั้นหายใจ ปลายนิ้วมือของเขาช้าๆไปทีละข้อต่อ กลิ่นเหล็กเก่าผสมฝุ่นเหมือนแรงขึ้นทุกลมหายใจ แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบจนเหมือนจะดับลง เธอก้าวถอยหลังอย่างเงียบเชียบ ใบหน้าของเธอซีดลงจนเขารู้สึกได้แม้ในแสงสลัว เธอขยับมาอยู่ข้างเขา แขนของเธอสั่นน้อยๆจนเขารับรู้ได้ชัด เขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าเบามาก เหมือนใครกำลังก้าวบนพื้นฝุ่นหนา ช้า หนัก แต่มั่นคงพอจะทำให้เส้นประสาททุกเส้นของเขาตึงรั้ง เธอเผลอกำมือเขาแน่น แรงกว่าที่เด็กสาวตัวเล็กควรจะทำได้ ลมหายใจเธอสะดุด เธอกระซิบเบาๆว่ามีบางคนไม่ควรอยู่ที่นี่ในเวลานี้ แต่ก่อนที่เขาจะถาม เสียงโลหะกระแทกดังขึ้นจากด้านหลังตู้ ก้องสะท้อนทั่วห้องมืด จนเขารู้สึกเหมือนพื้นสั่นวูบใต้ฝ่าเท้า เขาขยับหน้ามองเธอ และทันใดนั้น เธอยกมือขึ้นแตะแขนเขาแรงจนเขาหยุดคิดได้เพียงชั่วขณะ สายตาของเธอ กลายเป็นสายตาที่เขาไม่เคยเห็นจากเธอมาก่อน มันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แต่ซ่อนบางอย่างไว้ลึกเกินกว่าจะมองผ่านได้ในครั้งเดียว เธอเอ่ยเบาๆ เสียงของเธอสั่นจนแทบจับคำไม่ติด ว่าเขาต้องไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ไม่แม้แต่หายใจแรง เพราะสิ่งที่อยู่หลังตู้ ไม่ได้ขยับเพื่อตอบสนองพวกเขา แต่มันกำลังเดินเข้ามาใกล้ และเธอรู้ดีว่า มันรู้ว่าเขาไม่ใช่เด็กฝึกงานจริงๆ เขารู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายไหลช้าลง ความเย็นไล่ขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง เขาไม่เคยถูกมองทะลุตัวตนแบบนี้มาก่อน ยิ่งไม่เคยคิดว่าเธอจะรู้ความลับของเขา เธอจับข้อมือเขาแน่นขึ้น แรงกดของเธอมั่นคงจนเขาต้องเชื่อฟัง เธอก้าวถอยหลังอย่างระวัง นิ้วเท้าของเธอแทบไม่แตะพื้น เสียงฝีเท้าในเงามืดเริ่มชัดขึ้น มันไม่ใช่เสียงจากรองเท้าหนัง มันเป็นเสียงลาก แหลม และยาว เหมือนของบางอย่างที่ไม่ควรจะเดินได้ เขาเริ่มสูดลมหายใจตื้น กลิ่นอับชื้นของห้องทำให้เขาเวียนหัว ผนังด้านหลังเหมือนขยับเข้าใกล้ บีบห้องให้แคบลงทุกวินาที เธอยื่นหน้าเข้ามาใกล้แก้มเขา ลมหายใจของเธอร้อนจนน่าตกใจ แต่คำที่เธอพูดกลับเย็นเฉียบ เธอบอกให้เขาเชื่อใจเธอเพียงครั้งเดียว เพราะถ้าเขาขยับผิดจังหวะ เขาอาจไม่ได้ก้าวออกจากห้องนี้อีก เขามองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ และเห็นประกายบางอย่างที่ไม่ใช่ความหวาดกลัว มันเป็นประกายของคนที่รู้มากกว่าที่แสดงออก คนที่เตรียมรับมือกับสิ่งนี้มานานแล้ว เธอก้าวไปข้างหน้า บังเขาจากเงามืดด้านหน้า ไหล่เล็กของเธอสั่นเพียงเล็กน้อย แต่ท่วงท่าของเธอกลับมั่นคงจนเขาแปลกใจ เสียงลากบนพื้นหยุดลงทันที เหมือนสิ่งนั้นยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างผิดธรรมชาติ ลมหายใจของเขาเป็นไอขาว เธอเอื้อมมือไปข้างหน้า ช้า นิ่ง และระวังมากกว่าทุกการเคลื่อนไหวที่เธอเคยทำ เขามองตามมือเธอ และทันใดนั้น เธอกระชากแขนเขาให้ถอยหลังอย่างแรง เขาเกือบล้ม หัวใจเขาเต้นจนเจ็บ แต่เสียงที่ตามมาทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ของบางอย่างพุ่งออกมาจากเงามืด เร็ว แรง และเฉียดใบหน้าของเธอไปเพียงเสี้ยวนิ้ว เขาเห็นเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ความมืดจะกลืนมันไปอีกครั้ง เธอหันกลับมามองเขา ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความจริงจัง จนเขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุเล็กน้อย เธอกระซิบเสียงแผ่ว ว่าเขาไม่ควรมาในออฟฟิศนี้ในฐานะเด็กฝึกงาน เพราะมีบางอย่างในบริษัท ที่รู้ว่าเขาคือใครตัวจริง และมันไม่ต้องการให้เขารอดออกไปจากที่นี่ และก่อนที่เขาจะถามอะไรได้ เสียงหายใจแปลกประหลาด ดังขึ้นจากเหนือศีรษะของพวกเขา ใกล้ขึ้นทุกวินาทีเขาเงยหน้าขึ้นอย่างช้า ลมหายใจติดขัดที่กลางลำคอ เพราะเสียงนั้นดังอยู่เหนือศีรษะของเขา เหมือนใครยืนเกาะเพดานอยู่ด้านบน เธอจับไหล่เขาแน่น แรงบีบของเธอเตือนให้เขาอยู่นิ่ง เฉียบขาดกว่าทุกครั้งที่เขาเคยเห็น จนเขาต้องกลืนคำถามกลับลงไป เพดานเหนือหัวมีรอยแตกร้าวยาวเป็นเส้น ฝุ่นผงเล็กๆร่วงลงบนเสื้อของเขา กลิ่นควันอ่อนแทรกปนมากับฝุ่น เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังร้อนขึ้นด้านบน เขาขยับปลายเท้าเพียงนิดเดียว และเสียงสั้นๆก็หยุดลง เหมือนสิ่งนั้นรู้ว่าเขาขยับ เหมือนมันตั้งใจฟัง ตั้งใจเฝ้าจับความกลัวของเขา เธอสูดลมหายใจเข้าลึก เสียงของเธอเข้มกว่าทุกครั้ง เธอบอกให้เขาถอยไปอยู่ด้านหลังเธอ แม้จะรู้ว่าเขาคือผู้บริหารสูงสุด แต่เธอปกป้องเขาในแบบที่เขาคาดไม่ถึง เขาก้าวถอยหลังโดยไม่กล้าตั้งคำถาม เพราะสัญชาตญาณบอกว่าเธอคือคนเดียว ที่รู้วิธีเอาตัวรอดในพื้นที่อับอันตรายนี้ พื้นที่ที่ไม่ใช่เพียงแค่ห้องเก็บเอกสารธรรมดา เธอเอื้อมมือไปแตะแผงควบคุมไฟด้านข้าง นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย เสียงคลิกดังเบา แสงไฟในห้องสลับวูบหนึ่งเหมือนถูกบังคับ ทันใดนั้น เสียงเหมือนเล็บขูดลงบนโลหะดังยาวจากเพดาน กรีดหนาวลงสู่กระดูก จนเขาต้องกัดฟันแน่นเพื่อไม่ให้เสียงหลุดออกมา เธอเงยหน้ามองขึ้นไป สายตาของเธอเต็มไปด้วยความรับรู้ เหมือนเธอคาดไว้ตั้งแต่แรกว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น เหมือนเธอเฝ้ารอจังหวะที่มันเผยตัว เขาก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้ง เขาได้ยินเสียงหัวใจเธอเต้นแรง แต่จังหวะของมันมั่นคง ไม่สั่นเท่าเขา เธอกระซิบเบา ว่าเขาต้องไม่พูดไม่ร้องไม่แสดงอารมณ์ เพราะสิ่งที่อยู่บนเพดานกำลังฟัง มันกำลังเลือกเป้าหมาย จู่ๆเพดานเหนือหัวพวกเขาก็ยุบตัวลงเล็กน้อย ฝุ่นร่วงเป็นสายฝน เสียงหนักทึบดังเหมือนร่างบางอย่างเคลื่อนที่ เธอคว้าข้อมือเขา กดเขาให้ชิดผนังด้านหลัง มือของเธออุ่นและสั่นแรงจนเขารู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความกลัว มันคือความจำเป็น ความจำเป็นที่ต้องปิดบังบางสิ่งจากเขาให้ได้ เธอก้มหน้าเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอห่างเขาเพียงคืบ เสียงเธอเบากว่าเสียงลมหายใจ เธอบอกว่าเรื่องนี้เริ่มต้นก่อนวันที่เขาจะปลอมเป็นเด็กฝึกงาน และเธอไม่ได้บังเอิญเป็นพนักงานตั้งใจทำงานเพียงคนเดียว เธอเป็นคนเดียวในตึกนี้ ที่รู้ว่าสิ่งบนเพดานคืออะไร เขาเกือเอ่ยถาม แต่เสียงแตกหักอีกครั้งบนหัวของพวกเขา ทำให้คำถามทุกคำหยุดอยู่ในคอทันที บางสิ่ง กำลังลดตัวลงมาจากเพดาน ทีละน้อย ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น จนเงาของมันชัดขึ้นบนพื้นด้านหน้าเธอและเขา เงาของมันทอดยาวบนพื้น บิดเบี้ยวจนมองไม่ออกว่าเป็นร่างแบบใด ส่วนปลายของเงาขยับเหมือนหนวดหรือแขน เลื้อยช้าไปตามพื้นเย็น เขาเผลอก้าวถอยหลัง ส้นรองเท้าเขากระแทกผนังดังแผ่ว เสียงนั้นเหมือนกระตุ้นสิ่งบนเพดาน เงาดำสะท้อนสั่น ราวกับมันหันความสนใจมาที่เขาโดยตรง เธอรีบยื่นแขนมาบังหน้าเขา ลมหายใจของเธอถี่ขึ้น แต่สายตาของเธอกลับนิ่ง นิ่งจนเขาเริ่มรับรู้ว่าเธอเคยเผชิญสิ่งนี้มาก่อน ร่างดำเริ่มลดระดับลง เมื่อมันใกล้ลงมา อากาศทั่วห้องกลับหนักจนเขาหายใจไม่สะดวก กลิ่นคาวอ่อนเหมือนสนิมปะปนในลมหายใจ ทำให้ปลายจมูกเขาแสบวูบ แสงไฟกระพริบอีกครั้ง และในเสี้ยววินาที เขาเห็นเสี้ยวรูปร่างของมัน ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ เป็นรูปร่างที่เหมือนถูกประกอบขึ้นจากเงาและเศษเหล็ก เขากัดฟันแน่น กล้ามเนื้อคอเกร็งจนเจ็บ ความเย็นจากพื้นปูนแผ่ขึ้นมาถึงส้นเท้า เหมือนดึงเขาให้อยู่กับที่ เหมือนเตือนว่าเขาไม่ควรขยับแม้เพียงปลายนิ้ว เธอค่อยๆเปลี่ยนน้ำหนักตัว เหมือนวางตำแหน่งเพื่อปกป้องเขา แม้ร่างของเธอจะเล็ก แต่จังหวะยืนของเธอกลับมั่นคง เหมือนคนที่พร้อมสู้กับเงามืดตรงหน้า เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนจนเขารู้สึกได้ที่แผลนอก สิ่งนั้นกำลังคลานลงจากเพดาน ช้า มั่นคง เหมือนผู้ล่าในเงา เธอยกมือขวาขึ้น นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย เธอเอ่ยเสียงเบา ให้เขาหลับตา เพราะถ้าเขาเห็นมันเต็มๆก่อนเวลา เขาอาจทนไม่ไหว แต่เขาหลับตาไม่ได้ ลืมตาไม่ได้ เขาถูกตรึงอยู่ระหว่างความกลัวและความจริงที่ยังไม่ถูกบอก เธอรู้ เขาเห็นได้จากสายตาเธอที่เหลือบมาคว้าเขาไว้ ว่าเธอต้องการให้เขาเชื่อใจแม้ไม่เข้าใจอะไรเลย เงาดำลดต่ำจนสัมผัสแสงไฟโดยตรง และทันใดนั้น แสงไฟทั้งห้องดับวูบลง เหลือเพียงเสียงหอบของเขา เสียงลมหายใจของเธอ และเสียงเลื้อยแผ่วเบาของสิ่งที่กำลังเข้ามาใกล้พวกเขา ความมืดทับลงจนเหมือนปิดตาของเขาทั้งคู่ เธอขยับเข้ามาชิดเขา อุณหภูมิจากร่างเธออุ่นขึ้น เหมือนตั้งใจบังความหนาวเย็นของสิ่งที่คืบเข้ามา และในความมืดสนิทนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบจากเธอ ใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจบนแก้มเขา เธอบอกว่า สิ่งนี้ปรากฏขึ้นทุกครั้ง ที่มีคนโกหกตัวเอง และตอนนี้ มันรับรู้การโกหกของเขาแล้ว เสียงของสิ่งนั้นดังขึ้นด้านหลังเขา ใกล้พอที่เขารู้สึกถึงความเย็นเฉียบ กดลงมาที่ต้นคอ เหมือนปลายเล็บแตะเบา ช้า และตั้งใจเลือกเขาเป็นเป้าหมายใหม่ อยู่เซต เขานิ่งค้างเหมือนร่างกายหยุดทำงาน ลมหายใจของเขาหายไปครึ่งหนึ่ง เพราะความเย็นที่แตะต้นคอ ไม่ใช่แค่อากาศ มันคือปลายบางอย่างที่มีน้ำหนัก มีตัวตน และกำลังเลื่อนลงมาตามสันกระดูกของเขา เธอก้าวแทรกเข้ามาระหว่างเขากับความมืดด้านหลัง ไหล่ของเธอกระแทกหน้าอกเขาเบาๆ เหมือนผลักให้เขาตื่นจากอาการชะงัก ผิวของเธออุ่นจนเขารู้สึกได้แม้ในความมืดสนิท เธอกระซิบเสียงเบาใกล้หูเขา เสียงนั้นนิ่งกว่าที่ควรในสถานการณ์แบบนี้ เธอบอกว่าเขาต้องยืนนิ่ง ต้องควบคุมลมหายใจให้เรียบ ต้องไม่หันกลับไปมองสิ่งที่อยู่ด้านหลังเขา เขากัดฟันแน่น ปลายนิ้วมือเริ่มชา กล้ามเนื้อขาเต้นเป็นจังหวะไม่เสถียร แต่เขาฝืนยืนนิ่งตามคำของเธอ แม้สัญชาตญาณตะโกนให้เขาวิ่งหนี เสียงของมันขยับใกล้ขึ้น กดความเย็นผ่านเสื้อเชิ้ตของเขาจนรู้สึกเหมือนมีน้ำแข็งแต่เนื้อ ลมหายใจที่ไหลผ่านต้นคอไม่ใช่ลมของคน มันหยาบ หนัก และสั่นเหมือนแรงของโลหะเก่า เธอขยับเข้ามาใกล้จนเขารู้สึกถึงจังหวะหัวใจของเธอ หัวใจนั้นเต้นเร็ว แต่ไม่สั่น เหมือนหัวใจของคนที่ชินกับความมืด ชินกับเงาที่ไม่ใช่มนุษย์ มือของเธอเลื่อนขึ้นแตะอกเขาเบาๆ แรงกดนั้นสื่อว่าเขาต้องนิ่งต่อไป แม้เขาจะรู้ว่าเธอกำลังปกป้องเขา แต่เขากลับรู้สึกได้ในน้ำเสียงของเธอ ว่าเธอกำลังซ่อนบางอย่างไว้ เสียงเลื่อนของมันหยุดลง เงียบจนเขาได้ยินเสียงโลหิตไหลในหู เขารู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่าง อยู่ห่างหลังศีรษะเขาเพียงไม่กี่นิ้ว เหมือนมันกำลังดมกลิ่น กำลังจดจำเขา กำลังสำรวจว่าเขาคือเป้าหมายที่มันต้องการหรือไม่ เขาพยายามไม่คิด แต่ความกลัวซึมเข้าสู่กระดูกจนเขาแทบยืนไม่ไหว หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะถูกดึงออกจากอก เธอโอบแขนรอบเขาอย่างรวดเร็ว ท่าทางนั้นไม่ใช่เพื่อปลอบ แต่เพื่อยึดเขาไว้กับความจริง ไม่ให้เขาหันหลัง ไม่ให้เขาเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น ลมหายใจของเธอแตะที่คอเขา อุ่นและสั่นเล็กน้อย แต่คำพูดของเธอชัด เธอบอกว่า สิ่งนั้นจะเลือกโจมตีคนที่โกหกตัวเองมากที่สุด และเขา คือคนที่โกหกหนักที่สุดในห้องนี้ เขาแทบหายใจไม่ออก ความจริงที่เธอพูดเหมือนกรีดลงกลางใจ เขาปลอมเป็นเด็กฝึกงาน เขาโกหกตัวตน โกหกเจตนา โกหกทุกคนในบริษัท และดูเหมือนสิ่งนั้น จะรับรู้ได้ลึกกว่ามนุษย์ทุกคน เสียงฟึบดังขึ้นตรงหลังเขา เหมือนแขนหรือปีกบางอย่างขยับ พร้อมจะคว้าตัวเขาในจังหวะต่อไป เธอกระชากเขาเข้าหาตัว แรงจนเขาเสียหลัก และในเสี้ยววินาทีนั้น ความเย็นด้านหลังเขาหายไป เหมือนสิ่งนั้นเคลื่อนตัวเร็วเกินตา พุ่งไปอยู่ด้านข้างของทั้งคู่แทน เขาหันหน้ามองเธอทันที และในความมืด เขาเห็นสายตาเธอ สายตาที่ทั้งหวาดกลัว ทั้งรู้ความจริง ทั้งตั้งใจจะปกป้องเขาไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร เธอพึมพำเบาๆ น้ำเสียงเธอเปลี่ยนไป เหมือนยอมเปิดเผยในสิ่งที่เธอซ่อนมาตลอด เธอบอกว่า เขาไม่ควรรู้ แต่ตอนนี้สายเกินไปแล้ว เพราะสิ่งที่คืบคลานอยู่รอบตัวพวกเขา มันไม่ใช่เงาธรรมดา มันคือเงาที่บริษัทนี้สร้างขึ้น เงาที่ทำงานตามความลับ และมันถูกสั่งให้กำจัดคนที่โกหกบริษัททุกคน รวมถึงเขาด้วย เขายืนนิ่งจนเขาชา ความเย็นรอบตัวเหมือนกำลังบีบรัด ทุกลมหายใจเหมือนถูกดึงออกไปช้า เหมือนอากาศรอบตัวถูกสูบหายไปทีละนิด เธอขยับเข้าใกล้เขาอีกครั้ง มือของเธอจับต้นแขนเขาแน่น แรงกดนั้นทั้งอุ่นและสั่น เหมือนเธอพยายามคุมสติตัวเองไม่ให้แตก เสียงบางอย่างเคลื่อนผ่านด้านซ้ายของพวกเขา ช้า หนา และมีแรงสั่นปลายต่ำที่สะเทือนถึงพื้น เสียงนั้นเหมือนโลหะสองชิ้นเสียดสีกัน แต่มีชีวิต มีเจตนา และจ้องเขาเพียงคนเดียว เขากลืนน้ำลายฝืดคอ ลำคอแห้งจนรู้สึกเจ็บ ความกลัวไหลลงสู่ท้องลึก เหมือนก้อนแข็งที่ไม่ยอมละลาย เธอหันหน้ามาหาเขาในความมืด ใบหน้าเธอใกล้จนเขาได้กลิ่นแชมพูอ่อนๆ กลิ่นที่เขาเคยคิดว่าน่ารัก แต่ตอนนี้กลับช่วยให้เขาไม่แตกสลาย เหมือนเป็นเพียงแสงเล็กๆที่ยังคงอยู่ เธอพูดเสียงแผ่ว น้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไป กลายเป็นน้ำเสียงของคนที่แบกความลับมานานเกินไป เธอบอกว่าเงานี้ถูกสร้างมาเพื่อคัดกรอง สำหรับผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อบริษัท สำหรับคนที่ปิดบังสิ่งสำคัญ สำหรับคนที่โกหกตำแหน่งของตัวเอง เขารู้ทันทีว่ามันหมายถึงเขา คนที่เดินเข้ามาในบริษัท ในฐานะเด็กฝึกงานปลอม ในฐานะซีอีโอที่ซ่อนความจริง ในฐานะคนที่ตั้งใจจะทดสอบทุกคน แต่ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเป็นคนที่ถูกทดสอบหนักที่สุด เสียงฝีเท้าของมันใกล้ขึ้น หนักจนพื้นสั่น แรงกดอากาศทำให้หูของเขาปวด เหมือนความมืดกำลังอัดทุกอย่างเข้าหากัน และเขากำลังถูกเล็งเป็นเป้าหมาย เธอขยับไปด้านข้าง บังเขาไว้ด้วยร่างเล็กของเธอ ทั้งที่มันดูไม่สมเหตุผล ทั้งที่เธอไม่น่าจะหยุดอะไรได้ แต่เขารู้ว่าเธอไม่เคยกลัวมัน เพราะเธอรู้มันดีกว่าใครทั้งหมด เธอพูดเสียงนิ่ง บอกให้เขาทำตามทุกอย่างที่เธอบอก เพราะถ้าเขาพลาดแม้เพียงคำเดียว แม้เพียงลมหายใจที่ดังเกินไป มันจะพุ่งเข้าหาเขาทันที เสียงกระซิบของเธอสะท้อนในหูเขา คม ชัด และจริงจังจนเขาไม่อาจไม่เชื่อ เธอบอกว่า เงานี้ไม่ใช่เพียงเครื่องมือ มันคือผลลัพธ์ของความลับที่บริษัทสร้างขึ้น และมีเพียงเธอ ที่ถูกสั่งให้ดูแลมัน ควบคุมมัน และห้ามไม่ให้มันแตะต้องผู้บริสุทธิ์ เขาตกใจจนลืมหายใจ เพราะนั่นหมายความว่า เธอไม่ใช่พนักงานธรรมดา ไม่ใช่ซินเดอเรลล่าที่ตั้งใจทำงานคนเดียวในออฟฟิศ เธอคือคนที่รู้จักความมืดของบริษัท รู้เรื่องลับทุกชั้นขององค์กร และอาจจะรู้ตัวเขา ตั้งแต่ก่อนเขาเข้ามาใต้หน้ากากเด็กฝึกงาน แต่ก่อนที่เขาจะถาม เสียงโลหะกระแทกพื้นดังขึ้นตรงหน้า แรงจนฝุ่นฟุ้งกระจายเข้าตา แรงจนเขาต้องยกมือขึ้นบัง และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาเห็นเงาร่างจริงของมัน ยื่นออกมาจากความมืด พร้อมกับเสียงหอบหนัก ที่เหมือนมันกำลังเตรียมพุ่งเข้าหาเขาโดยตรงตอนจบของเรื่องแบบสวยงามนุ่มลึกและปิดสมบูรณ์ แสงอ่อนจากหน้าต่างยามเย็นส่องกระทบโต๊ะทำงานของซินเดอเรลล่า เธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นช้าอย่างประหลาด เหมือนสถานที่เดิมกำลังกลายเป็นโลกใหม่ที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน เสียงฝีเท้าของเขาค่อยๆดังขึ้นจากด้านหลัง ช้า มั่นคง และเต็มไปด้วยความหมายที่เธอไม่เคยกล้าคิดถึง ซีอีโอในชุดเรียบหรูหยุดยืนตรงหน้าเธอ สายตาของเขานุ่มลงจนเธอเกือบลืมหายใจ ห้องทั้งห้องเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสองที่ค่อยๆประสานกัน เขายื่นมือออกมา ช้าและจริงใจเหมือนกำลังมอบอะไรสำคัญที่สุดในชีวิต เธอรับมือเขาไว้โดยไม่กลัวอีกต่อไป อุ่น มั่นคง และเต็มไปด้วยความหมายที่ไม่ต้องอธิบาย เขาเอ่ยเสียงเบา คำพูดเรียบง่ายแต่หนักแน่นจนทำให้โลกทั้งใบหยุดหมุน เธอยิ้ม น้ำตาเอ่อขึ้นเพราะความโล่งใจและความสุขที่ไม่คาดคิด ในที่สุด การทดสอบทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่บทพิสูจน์ของพนักงาน แต่เป็นบทพิสูจน์หัวใจของทั้งสองคน เธอก้าวเข้าไปใกล้ เขาก็ขยับมาหาเธอเหมือนถูกแรงดึงดูดเดียวกันพาเข้าหา ระยะห่างระหว่างทั้งสองค่อยๆหายไป จนเหลือเพียงความรู้สึกที่ตรงกัน อบอุ่น เรียบง่าย และชัดเจนที่สุดเท่าที่หัวใจมนุษย์จะรับรู้ได้ เรื่องราวจบลงอย่างสงบงาม ไม่ใช่ด้วยความตื่นเต้น แต่ด้วยความเข้าใจที่ทั้งสองค้นพบในกันและกัน และความรักที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่มั่นคงเกินกว่าใครจะทดสอบได้อีกต่อไป